นี่ครับ นี่เลยครับพี่น้องโอ้มีอยู่ครับมีอยู่ ปลายังครับมันลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง โอ้นี่นี่ครับนี่ ปลายังครับ โอ้ปลาดุกครับพี่น้องปลาดุกครับผม ดุกตัวใหญ่เลยครับ โอ้โหครับเหยื่อกุ้งครับเหยื่อกุ้ง นี่ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เขามารับชมช่องอ้ายศรีคนชอบหากินครับ มื้อนี้ผมก็สิพามาใส่เบ็ดคือเก่าแล้วครับพี่น้องแต่ว่าก็ เป็นเหยื่อกุ้งครับมื้อนี้ลองเหยื่อกุ้งเบิ่งครับว่า จะจะมีปลาหยังกินในเฮาแหน่ครับลองอัปเดตเหยื่อกุ้งลองเบิ่งครับผมผมก็ยังบ่เคยใส่แล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมนำกันครับ นะครับพี่น้องไม้ของเฮาก็จะเป็นเรื่องกว้างเนาะครับเนาะเรื่องกว้างครับผม นะครับ ลองเบิ่งครับว่าจะมีปลาหยังกินในเฮาบ่ครับพี่น้องเหยื่อกุ้งเนาะครับเหยื่อกุ้งนี่ครับเหยื่อเฮา พี่น้อง จะเป็นกุ้งครับผม กุ้งฝอยเฮานี่แหละครับแต่ว่ามันก็ตัวใหญ่นะครับกับเบ็ดเฮาก็ ยี่สิบกว่าหลังครับพี่น้องครับเบ็ดก็กุ้งยี่สิบสามหลังครับผม เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับว่า ว่าจะมีปลายังกินในเฮาเนาะครับสำหรับเหยื่อกุ้งครับผมคำแล้วครับ ครับ มื้อนี้คำแล้วครับผม เดี๋ยวผมก็ ขออนุญาตใส่ครับ โอ้มีปลามาสวบอยู่ครับพี่น้อง ขออนุญาตใส่ก่อนนะครับพี่น้อง ครับวิธีเกี่ยวเหยื่อเขาก็จะเกี่ยวลักษณะนั้นแหละครับพี่น้อง เริ่มเอานั่นมาครับผม เริ่มเอาขากล้องมาครับ พี่น้องเห็นมั้ยครับ นะครับเกี่ยวเหยื่อเด็ดหัวออกแล้วก็เกี่ยวลักษณะนั้นแหละครับผม นี่ครับ นี่ครับ เกี่ยวเหยื่อครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะใส่เบิ้งครับ นะครับพี่น้องอันดับแรกเขาก็เด็ดหัวกุ้งออกแล้วครับ เดี๋ยวใส่ลงไปลักษณะนั้นแหละครับผม ใส่ลงไปลักษณะนั้นครับ ให้อยู่ประมาณนั้นแหละครับผม นะครับไม่จมลงลึกครับ ให้อยู่ประมาณนี้ครับ นะครับ เดี๋ยว เวลามายามนะครับเดี๋ยวผมจะพามาเบิ้งครับพี่น้องว่า สิมีปลาหยังกินในห้องครับ ตามเราชมต่อไปน้ำกันครับ สวัสดีท่านผู้ชมยามมื้อเช้าครับผม ได้เวลามากู้เบ็ดแล้วครับพี่น้อง เบ็ดเหยื่อกุ้งเขาเนาะครับ ลองเบิ่งครับว่าสิมีแนวกินในห้องบ่ครับพี่น้องสวัสดียามเช้าครับ หาอยู่หากินแบบบ้านๆครับผม เออ มาแก่งครับขนาดหกโมงกว่าแล้วครับพี่น้อง มีแนวกินครับ เจ้าเหยื่อหายอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวขอ เบิ่งหางนาน้ำกันตัวไปครับ ครับนี่เกิดย่ำเศร้าครับผม นี่นี่ จะพามา เบิ่งครับ เหยื่อกุ้งเขาใส่ได้ผลบ่ครับพี่น้อง เบ็ดเหยื่อกุ้ง นี่ครับ เงียบครับผม มีแนวกินเลยครับพี่น้อง <laughs> รุ่นน้ำกันครับหลังต่อไปครับ นี่แหละครับใส่เลาะไปนี่แหละครับพี่น้อง โอ้ยังบ่ได้หยังครับ <laughs> เหยื่อ กุ้งเนาะครับเนาะ ต้องใส่บ่ถือปากมันนะครับ ก็มีเหยื่อหายครับพี่น้อง ใช่กะยังบ่เห็นปลา ถือเบ็ดเฮาอยู่เนาะครับเนาะ นี่ครับหลังหนึ่ง ก็ถือคือกันครับผม ครับอากาศยามเช้าครับผม โอ้ถือครับพี่น้องมากิน เนี่ย ไอ้กุ้งเนาะครับกุ้งไฟ ก็ถือครับ น้องกันหลังต่อไปครับพี่น้องโอ้ จังไดเนาะ เนี่ยกุ้งเนาะนี่ครับ ครับหลังหนึ่งครับ เนี่ยถือบ่ครับ พี่น้อง นี่ครับ โอ้ ยังไงครับพี่น้องโอ้มีอยู่ครับมีอยู่ ปลายังครับมันลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง โอ้นี่นี่นี่ครับนี่ ปลายังครับ โอ้ปลาดุกครับพี่น้องปลาดุกครับผม ดุกตัวใหญ่เลยครับ โอ้โหครับเหยื่อกุ้งครับเหยื่อกุ้ง นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ใส่บักงามเลยครับปลาดุกครับโอ้ นี่แหละครับ เกือบครึ่งโลกนะครับ ดุกใหญ่ครับผม โอ้ตัวเดียวคุ้มเลยครับเนี่ย อยากยามมากครับตั้งหลายหลังครับผมพี่น้องว่าถือครับ ขออนุญาตปลดปลาก่อนครับ อากาศยามเช้าครับช่วงหกโมงกว่าครับผม โอ้ผมนึกว่าจะไม่ได้อิหยังจักตัวครับพี่น้องยามไปยามไป ได้ตัวหนึ่งจบเจือครับปลาดุกใหญ่ครับถือว่าคุ้มครับผม ได้ตัวเดียวคุ้มเลยครับ คุ้มอยู่ครับกับเบ็ดยี่สิบหลังมือนี้ครับเหยื่อกุ้ง อ๋อมันก็ เออ จะประมาณนั้นแหละครับผม นี่ครับ ไม้ที่เอามาใส่ครับ นะครับคลิปนี้ขอกล่าวเข้ามาสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ